IOST คืออะไร ทำไมต้องเก็บในเดือนกันยายนนี้ และทำไมมันถึงจะพุ่ง เดี๋ยวเราต้องไปชม หลังคลิปนี้กันนะครับ มูลกันไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาเจาะเหรียญ IOST ทางด้านเรื่องของความหมายนะครับ มันคืออะไรนะครับ รวมถึงการใช้งานทำไมมันถึงแตกต่างจากอันอื่น และมันเป็น อีกหนึ่งเหรียญที่จะอาจจะเป็นม้ามืดในเดือนกันยายนนี้นะครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ แทนที่จะไปเก็บเหรียญอื่นๆที่ ค่อนข้างช้านะครับ แล้วก็นักลงทุนสถาบันเข้ามาเล่น นะครับ เหรียญนี้ทำไมน่าเก็บนะครับ และมันเกิดอะไรขึ้นในเดือนกันยายน และมันมีความหมายอะไร และทำไมมันถึงเป็นม้ามืดได้ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกัน IOST นะครับ ถ้าเกิดพูดก็คือเป็นระบบบล็อกเชนที่ ระดับองค์กรที่ ใช้ให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ต IOST มุ่งเน้นบล็อกเชน as Service นะครับ เพื่อทำให้เกิดการใช้บล็อกเชนอย่างแพร่หลาย มีการใช้โปรโตคอล Node to Chain นะครับ ในการกระจายอำนาจ Sharding นะครับ คืออย่างมีประสิทธิภาพ และใช้โปรโตคอลแบบ Proof of Reliability นะครับ ที่แตกต่างจากแพลตฟอร์มบล็อกเชนอื่นๆ คือ มันเน้นศักยภาพคือพยายามอัดไปในเรื่องของความเร็วนะครับ และการทำธุรกรรมที่ได้มากนะครับ แต่ผลเสียที่ตามมานะครับ คือปัญหาด้านการตลาดที่ราคาของ IOST ไม่ได้เติบโต ไปในเวลาเท่าที่ควรนะครับ เพราะอย่าลืมว่า IOST เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 2560 และต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวมันเนี่ยถึง 4 ปีด้วยกันนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปัญหาอย่างแรกนะครับ คือโครงสร้างบล็อกเชนมันดีนะครับ เร็ว แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อมันมีความดีมีความเร็ว ค่าใช้จ่ายนะครับ ในการขยายสเกลของมันขยายตัวบล็อกเชนของมันมันมีอย่างไม่จำกัดนะครับนั้น มันทำให้เกิด มูลค่านะครับ ในระบบนิเวศในการทำบล็อกเชนของมันที่สูงกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยแน่จริงนะครับ บอกว่าไอ แอปหรือโปรแกรมนะครับ ที่มาผูกกับระบบนิเวศของมัน ต้องการความเร็วจริงๆ ยอมจ่ายจริงๆ IOST นี่ถือว่าคุ้มนะครับ ฉะนั้น IOST ถ้าเกิดจะเริ่มนะครับ จากองค์กรเนี่ยที่เข้ามา ในการ ทำนะครับ ในระบบนิเวศของเขาเนี่ยต้องเป็นองค์กรที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ที่จะยอมจ่ายได้ถึงขนาดนั้น เหรียญนี้ถึงได้ช้านะครับ งั้น IOST นะครับ มีเป้าหมายสูงสุดนะครับ คือการเป็น DeFi นะครับ เป็น บล็อกเชนนะครับเป็น DeFi นะครับเป็น Decentralized เป็น DApp ที่สามารถประยุกต์ใช้ได้มากขึ้นนะครับและสามารถที่จะใช้ได้รวดเร็วมากขึ้น ฉะนั้น IOST มีข้อแตกต่างจากโครงการอื่นอย่างไรนะครับฉะนั้น IOST คือเป้าหมายคือการสนับสนุนการชำระเงินแบบออนไลน์ บนทุกๆแพลตฟอร์มที่ให้บริการแบบ DeFi นั่นเองในการปรับแต่งได้นะครับให้มีความรวดเร็วและความปลอดภัยมากขึ้นโดยพยายามที่จะเติมช่องว่างความสามารถในการปรับขยายให้กับคริปโตจำนวนมากที่ยังคงมีปัญหาอยู่นะครับฉะนั้นซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนบริการและสินค้าดิจิตอลได้อย่างปลอดภัยและมีการกระจายอำนาจมากขึ้นนะครับ รวมถึงการสนับสนุน DApp ขนาดใหญ่ที่ไม่จำกัดผู้ใช้โดย IOST สามารถทำธุรกรรม 100,000 ครั้งต่อวินาทีด้วยเทคโนโลยี EDS หรือ Efficient นะครับ Distribute Sharding นะครับ ตัวนี้ก็บ่งบอกแล้วว่าธุรกรรมของมันเนี่ยถ้าพูดโดยทั่วไปนะครับคือว่า มันเป็นธุรกรรมที่รวดเร็วขยายได้เร็วฉะนั้น ถ้าเกิดจะสนับสนุนให้เหรียญมันไปได้เนี่ยมันก็ต้องเป็นองค์กรที่ใหญ่และยอมจ่ายนะครับฉะนั้นทำให้มันต้องเสียเวลาถึง4ปีตอนนี้ราคาประมาณ1จุดกว่าดอลลาร์1จุดกว่าบาทนะครับ 1.8 1.5 ประมาณนี้นะครับหรือประมาณ2บาทประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่อไปด้วยกัน IOST นะครับได้ทำการข้อมูลที่จะเปรียบเทียบกับ Ethereum นะครับในปีประมาณอันนี้เป็นข่าวประมาณปี 2019 นะครับ ของสยามบล็อกเชนนะครับเขาได้เปรียบเทียบว่า IOST มีดีกว่า Ethereum ยังไงบ้างนะครับคือมีดีสักด้านนะครับที่ทำให้ Ethereum ยังไม่สามารถสู้ IOST ได้นะครับมีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกัน 1 คือ IOST คือโปรเจกต์ที่บรรลุ 3 สิ่งหลักของบล็อกเชนนะครับซึ่งก็คือ Security นะครับ Decentralization นะครับแล้วก็ Scalability นะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัย ความ การกระจายอำนาจนะครับแล้วก็เรื่องของ การขยายนะครับจำนวนบล็อกต่างๆนะครับให้มากขึ้น 2 คือโปรเจกต์ DApp นะครับและเกมที่น่าสนใจพร้อมเปิดใช้งานเร็วๆนี้เพราะเกมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ ต้องใช้ข้อมูลเร็วและสูงมากๆนะครับดังนั้น IOST อาจจะเป็นคำตอบนะครับสำหรับในการทำ เกมนะครับ อ่ะต่อนะเขาบอกว่า ซึ่งถือว่าเร็วมากนั้นหมายความว่าแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มที่สร้างมารองรับ DApp ได้เป็นอย่างดีนักพัฒนาควรเลือกใช้กันนะครับโดยเฉพาะ อะไรที่มันมีเซิร์ฟเวอร์เยอะๆสูงๆเนี่ย IOST อาจจะเป็นทางเลือกถึงแม้ว่าปี 2021 อาจจะมี Cardano นะครับแล้วก็ Sol มาเป็นตัวเปรียบตรงนี้นะครับ ฉะนั้น IOST ก็ยังมีคู่แข่งอยู่นะครับ แต่ความเร็วของมัน ก็ต้องใช้นะครับในการพัฒนานะครับ การเก็งกำไรมาพอสมควรเลย ถึงได้บอกไงครับว่าต้องเป็น บริษัทที่ใหญ่เท่านั้นนะครับ ที่จะพอจ่าย IOST ได้ เหรียญมันก็เลยเติบโตช้า ฉะนั้น IOST มีระบบ staking ที่น่าสนใจดึงดูด เพราะว่าให้ผลตอบแทนในการ stake ที่ดีนะครับ ก็คือการ staking ดีนะครับ ถ้าเกิดคนที่จะตัดสินใจที่จะ staking เหรียญเนี่ย ก็ต้องย้ายนะครับจาก Ethereum เนี่ยมา IOST น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกถามสุดท้ายนะครับว่าทำไมเดือนกันยายนนี้น่าเก็บ IOST ไว้เป็นพอร์ตการลงทุนเพื่อเพิ่ม ความมั่งคั่งในการลงทุนด้วยกันนะครับ ตัวจัดการ IOST นะครับ โดย OKCoin นะครับ ผมขอเรียกนะ OKCoin เพราะมันสะกดอย่างเงี้ยนะครับ เป็น แพลตฟอร์ม Exchange ของญี่ปุ่นนะครับ มี Low ST นะครับ ใหม่ที่ ในการแลกเปลี่ยนระหว่าง IOST ต่อ US ดอลลาร์นะครับ USD จะเริ่มรับมือนะครับ ดังนั้นวันที่ 10 กันยายนนี้วันศุกร์ เริ่ม 5 โมงนะครับ ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีการ ทำธุรกรรม IOST ต่อ เงินสกุลเยนนะครับ หรือ JPY เนี่ย ในวันที่ 15 กันยายน วันพุธเวลา 5 โมงนะครับ ดังนั้นวันที่ 10 กันยายนนะครับ จนถึงวันที่ 15 กันยายน น่าจะได้รับข่าวดีแล้วแหละนะครับ น่าจะเป็นสักวันที่ ทำให้ เหรียญ IOST เนี่ยมูลไปด้วยกันนะครับ ฉะนั้น IOST นะครับ ต่อ ดอลลาร์ IOST เนี่ยเป็นธุรกรรมของคณะกรรมการครั้งแรกนะครับ ในการแข่งขันกันด้านการค้าในญี่ปุ่น นอกจากนี้แคมเปญต่างๆจะจัดขึ้นเพื่อฉลองการเริ่มต้น การจัดการ IOST นะครับ เราก็ต้องติดตามใน Twitter ได้นะครับ ก็อันนี้เป็น Twitter ของ OKCoin Japan นะครับ ก็ติดตามได้ และทำไม IOST ต้องไปเปิดตัวญี่ปุ่น เพราะอย่าลืมนะครับ ความรวดเร็วของมัน มันเหมาะกับแพลตฟอร์มไหน เกมนะครับ ที่ผมได้บอกไว้ทางต้นจริงๆ มันน่าจะมีอย่างอื่นแหละนะครับ แต่เกมน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะที่สุดนะครับ เพราะว่า IOST มันเร็วนะครับ มัน ค่าอะไรพวกนี้มันสูงนะครับ ฉะนั้นคนที่ยอมจ่ายนะครับ ก็น่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นแหละ เริ่มเรื่องเกมก่อนนะครับ งั้น IOST นะครับ 10 ถึง 15 ตุลาไม่รู้ว่าวันไหนนะครับ IOST ราคาอาจจะขึ้น ต้องว่ากันอีกทีนะครับ เพราะว่า IOST เนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะไปที่ไหนนะครับ ไปเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากให้ราคาของ IOST นะครับ ขึ้นมา 5 บาทนะครับ มาลุ้นกันเอาแบบกาวนะครับไม่ได้เอาเป็นจริงเป็นจังเอากาวนะครับเรามาสูตรกาวด้วยกัน พร้อมนะครับ5บาทนะ เดือนกันยายนนี้ได้หรือเปล่ากด1นะครับไม่ได้กด2นะครับ ส่วนตัวผมไม่แน่ใจนะครับกาวนะครับฉะนั้นเป็นไปได้ว่า5บาทนะครับ ได้สูงสุดและอาจจะมากกว่านั้นก็ว่าได้นะครับเพราะอย่าลืมว่ากำลังซื้อคนเล่นในคริปโตในญี่ปุ่นนะครับมันก็ ไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์อะไรต่อราคาดูอย่าง Cardano หรือ ADA นะครับที่เป็นปัญหามากแม้ว่าจะมีการ list เหรียญนะครับหรืออะไรก็ตามบนญี่ปุ่นราคาก็ไม่ขยับแต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ช่วงนั้นนะครับมันเกิดการเท ขายครั้งใหญ่นะครับนั้นถ้าเกิดการเทขายครั้งใหญ่ในตอนนั้น Cardano ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะไม่ได้อัพราคาขึ้นนะครับ เพราะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ไปซื้อในราคาที่มันสูงแล้วนะครับมาเก็บตอนรอบที่มันน้อยอ่ะนะ ฉะนั้น IOST นะครับจะไปได้หรือเปล่าถ้าไม่มีการเทราคาไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะไปถึง5บาทได้หรือไม่นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ จุดอื่นๆได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมดหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่มโดยเฉพาะหลายกลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้ความเห็นด้วยกันนะครับรวมถึงไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถเข้ามาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายลองเข้ามาคุยกับเพื่อนๆดูนะครับมีเหรียญยอดฮิตยอดนิยมอะไรนะครับที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทุนได้กันนะครับแนะนำ อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราคือ Signal นะครับไม่ว่าจะเป็นตลาด spot ตลาด future นะครับแล้วก็ตลาดอื่นๆนะครับรวมถึงการเทรดรายวันก็เข้าไปเล่น ใน Signal ได้นะครับเข้าไปดูได้ ช่วงนี้วันนี้ฟรีอยู่นะครับพอวันจันทร์หรือวันอังคารก็ไม่ฟรีแล้ว นะครับหรือว่าผมจะมาประกาศอีกทีก็ว่ากันแล้วแต่ทางกลุ่มเขานะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณสปอนเซอร์2ตัวไม่ว่าจะเป็น Copycat นะครับแล้วก็ Onson แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันนะครับเพราะว่าเราหวังว่า IOST ในเดือนกันยายน 10-15 จะมีวันไหนบ้างที่ Go to the Moon ไปด้วยกันนะครับและพร้อม การลงทุนและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลย และ QR code ตรงนี้